วันเดียวกันครับเว็บไซต์ทางการจีนคือ Global Times รายงานบอกว่าสินทรัพย์สกุลเงินหยวนครับของจีนได้รับความนิยมจากตลาดรัสเซียเพิ่มสูงขึ้นเป็นผลพวงจากความสัมพันธ์นะครับระหว่างระดับทวิภาคีของสองชาติที่แน่นแฟ้นมากขึ้นรัสเซียประเมินนะครับว่าปริมาณการซื้อขายเงินหยวนจีนกับรูเบิลของรัสเซียจะสูงกว่ารูเบิลและดอลลาร์ภายในปีหน้าแล้วหลี่ซินครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษามหาวิทยาลัยรัฐศาสตร์และกฎหมายแห่งเซี่ยงไฮ้บอกว่ารัสเซียต้องเผชิญกับการคว่ำบาตรของโลกตะวันตกนำโดยสหรัฐก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและยูโรนะครับน้อยลงแล้วก็หันมาพึ่งการชำระสกุลเงินท้องถิ่นของรัสเซียเองก็คือรูเบิลแล้วก็ประเทศคู่ค้าอื่นๆระหว่างประเทศก็คงหมายถึงหยวนเป็นหลักนะครับนอกจากนี้หลี่ซินยังเสริมนะครับบอกว่าจีนนั้นไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มเงินหยวนในการค้าที่เพิ่มขึ้นกับจีนแต่เพียงอย่างเดียวแต่เริ่มใช้เงินหยวนเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศเช่น นะครับอินเดียโดยผู้ผลิตซีเมนต์รายใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือ Ultratech Cement จ่ายค่าขนส่งถ่านหินจาก ซุก เอส ยู อี เค เป็นบริษัทนะครับผู้ผลิตในรัสเซียด้วยเงินหยวนพูดง่ายๆถึงแม้จีนจะไม่ใช่คู่ค้าแต่การค้าระหว่างประเทศอื่นๆ แต่เดิมเคยใช้สกุลเงินกลางคือดอลลาร์ตอนนี้หันมาใช้เงินหยวนมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากข้อตกลงทางการค้าแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจยักษ์ใหญ่ของรัสเซียบางรายมีการระดมทุนออกพันธบัตรนะครับเป็นสกุลเงินหยวนด้วยเช่นเดียวกันเช่นบริษัท พี เจ เอส ซี Polyus นะครับบริษัทนี้หลายคนคุ้นชื่อเป็นท็อป สิบ นะครับในตลาดหลักทรัพย์ของมอสโกด้วยเป็นบริษัทขุดทองรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียนะครับออกบอนด์อายุ ห้า ปีในรูปสกุลเงินหยวนครับอัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่ารวม สี่พันหกร้อย ล้านหยวนเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมคือเดือนที่แล้วข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับระบุบอกว่าจีนกับรัสเซียยกระดับความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจการค้าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการค้าระดับทวิภาคีคือ bilateral trading เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมาปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบเอ็ด การค้าทวิภาคีสองฝ่ายเนี่ยมีมูลค่ารวมรวมกันนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยกว่าหนึ่งในสามนะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีคือ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นะครับจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดเลยของรัสเซีย สิบสอง ปีติดต่อกันมาแล้ว แปด เดือนแรกของปีนี้กันบ้างการค้าทวิภาคีระหว่างสองชาตินี้มีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบเป็นรายปีและคาดการณ์นะครับว่าการค้าทวิภาคีของสองชาติจะทำสถิติสูงสุดกลับมาอีกระลอกหนึ่งด้วย นอกจากนี้ครับผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักรวมถึงหลี่ซินบอกว่าเงินหยวนนั้นมีข้อได้เปรียบครับกับการทำธุรกิจรัสเซียนะครับที่มองหาทางเลือกอื่นแทนดอลลาร์ที่พวกเขานั้นใช้ไม่คล่องตัวแล้วก็ยูโรที่พวกเขานั้นถูกจำกัดขอบเขตค่อนข้างเยอะเพราะจีนนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลกเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดนะครับกับ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลย ขณะเดียวกันหลี่ซินบอกนะครับว่าเงินหยวนของจีนยังได้รับความนิยมในตลาดต่างประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะยิ่งในหมู่ประเทศกำลังพัฒนานะครับก็เลยทำให้หยวนนั้นมีความเป็นสากลขึ้นในระยะยาว แน่นอนถ้าเทียบระหว่างนะครับสัดส่วนของการค้านะครับเงินหยวนยังถือว่าเป็นสกุลเงินอันดับที่ ห้า อยู่สัดส่วนค่อนข้างน้อย แต่ไม่มากก็น้อยท่ามกลางวิกฤตที่กดดันสภาวะในเวลานี้อยู่ ก็เลยทำให้รัสเซีย ซึ่งมีเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็ก แต่กระนั้นก็จำยอมครับ ต้องหันมาใช้เงินหยวนมากขึ้นในการที่จะค้าขายกันด้วยนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ